ที่จิมมี่ไฟแรงนั้นสั่งให้ตีศอกครับ โอ้โห จัดเต็มจริง ๆ ครับแม่โบกเลยครับ อาจารย์
ได้เดี๋ยวถามว่า
เดี๋ยว
มันเข้าไวหน่อยมันดีมันดีที่มันเข้า
โอ้ย ไม่ไหวไว้ยลูกไกลแข็งเหลือเกิน
ถ้าเรามาเข้าช้าแพ้เราอะแต่มันเข้าไวกับเรา
สุดยอดแล้ว โอ้เต็งตายเลย
ใช้ได้ได้พี่ใหญ่
โอ้ยเบาเบาหน่อยดิลูกพี่
พี่พี่พี่พอจับไม่ได้เล่นใช่ไหม
โอ้โห แทงมันมาเบาหน่อยมันบอกจุกหมดแล้วลูกพี่
ผมดีใจแล้วผมได้แค่นี้ก็สบายใจแล้วดีใจดีใจ
บอกมันมาเบาหน่อยลูกพี่แทงจุกหมดเลยมันบอก
อ่ะสวัสดีครับไตรเทพเป็นไงบ้างน้องเขามาเป็นไงบ้างแข็งแรงนะใหญ่ด้วย
ครับผม แข็งแรง เราเต็มที่เลยครับโอเคแข็งแรงจริง
ปะทะไปแล้วต้านไม่อยู่เลย
ตามไม่อยู่
อืม
นิดเดียวพี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
ดีแล้วนี่สุดยอดแล้วแค่นี้ก็โอเคแล้วจากสามสิบมาห้าสี่หนึ่งก็พอใจแล้ว
เออลูกพี่สบายใจแล้ว ต้องต่อยอย่างนี้อะหลังๆต้องต่อยอย่างนี้เราได้
ต้องต่อย
ต้องต่อยความพยายามอย่างนี้ แพ้ชนะไม่ว่า
อ่ะบอกอะไรแฟนมวยนิดนึง
เออบอกหน่อยตั้งใจเต็มที่แล้ว
ครับเอาใหม่ครับ เต็มที่แล้วครับ
เออ
ไปหน้าเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกพี่แจ๊ค
สำเร็จแล้วนะ โอ้โหงวดก่อนนี่ถือว่าเป็นบทเรียนใช่ไหมยังหลอนไหมเนี่ยยอดไอคิวยังหลอนอยู่ไหมมีโอกาสเจอกันลึกๆนะ แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับน้อง เออวันนี้เตรียมตัวมาดีเลย ผู้ชกเป็นไงบ้างวันนี้ มายกสามเนี่ยไปโดนหมัดเปล่า
ครับเขา
มั่นใจมั่นใจช่วงไหน ยกสี่ยกห้านี่ยังไงโหดขนาดนั้นเหรอ
ครับก็เราแต้มมาแต้มสำคัญด้วยครับ
สำคัญด้วยนะ โอ้โห ถ้าน็อกมีมีผลด้วย
สามแต้มครับสามแต้ม
สามแต้มถ้าน็อกสามแต้ม
ถ้าเราชนะคะแนนเราโอกาสตกรอบก็สูงต้องชนะน็อกอย่างเดียวมันมันบีบ
โอ้โห เหลือกี่คนครับเนี่ยที่จะต้องไปปราบเหลือเพชรใจเป็นไงบ้างน้อง โอเคสูงยาวด้วยกันนะถึงตอนนี้หนักใจอะไรไหมมวยรอบอีซูเนี่ยฟอร์มกลับมาแล้วนะ
เอาทีละเอาทีละขั้นครับ
อะไรนะ
ขึ้นไปทีละขั้นครับ
แม่ขึ้นไปทีละขั้นนะครับผมวันนี้ไม่ทำให้ลูกพี่เลย เอาขอบคุณขอบคุณใครบ้างอ่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณเรื่องมาแล้วก็
เสียใจ
เสียใจแล้วก็
อ่าเสียอุ้มอุดรครับ อ่า ครับผมอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปด
สิบแปดปีจังหวัดไหนครับ
นครศรีธรรมราช
มั่นใจถึงแชมป์ไหม
ก็
เอาถามตรงๆเลย หรือว่าไปทีละขั้น
นะครับ
เอาทีละขั้นนะครับผม เอ้าฝากพี่น้องชาวอยู่จังหวัดไหนนะ
นครศรีธรรมราช
ฝากพี่น้องจากนครหน่อย พูดใต้ไปเลยน้องเออ
ฝากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชแล้วก็ชาวภูเก็ตนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมและไปต่อไปด้วยครับ
เอาละครับน้องกลับมาแล้วครับ เสี่ยอุ๊ดวันนี้โอ้โหที่เห็นเนี่ยคืออัดฉีดน้อง
ก็จิตก่อนต่อยครับให้กำลังใจครับผม
ก่อนต่อย โอ้เป็นกำลังใจนะ
พอวันนี้ชนะคะแนนกับน็อกมีผลมากครับ
มีผลมากใช่ไหม
ครับถ้าเราชนะคะแนนก็วันนี้ก็โอกาสตกรอบก็สูง
โอ้ สั่งลุยเต็มสูบเลย
ก็ฝากขอโทษแฟนมวยด้วยบางทีเขาต่อราคาแพงมาบางทีเขาไม่รู้นะครับเขาบอกพอแล้วแต่ของเรามันมีผลกับมวยรอบอีซูซุมากครับ
เออเออเออ อืม อ๋อ ครับผมเออ
ต้องต้องน็อกสถานเดียวครับ
ต้องน้องถึงจะเพิ่มแต้มนะ
ต้อง ครับต้องเพิ่มแต้มครับ ฝากขอโทษแฟนมวยขอให้แฟนมวยเข้าใจด้วยครับ
อืม รอบนี้เหลือใครบ้างครับ
ครับ
เสียวุฒิ
ก็เหลือเพชรธงชัยนะครับ
อ่า
ครับเราก็หวังรอบลึกๆกำลังใจเราเราก็มาแล้วครับ
ครับผม
ไฟต์ที่แล้วเราก็พลิกแพ้ยอดไอคิวครับ
อืม ครับผมเสียวุฒิ
ครับครับ ครับผมก็ฝากตามเชียร์ด้วยครับเฮอคิวลิสครับในวิทยาเขาก็คุมเข้มอยู่แล้วครับไม่ไม่ต้องห่วงครับ
อ่า
ทีมงานก็ฝากขอบคุณทีมงานเพชรสี่หมื่นแล้วก็น้องเฮอคิวลิสด้วยครับจะทำหน้าที่ให้ให้ดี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 กว่าทุกไฟต์ครับ
ครับผม อ่า
ครับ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 
เอาละครับนี่ก็คือ
ครับครับขอบขอบคุณมากครับครับครับ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเลยครับเสี่ยวุฒิอุดรที่วิทยาวันนี้ตามเกมเนี่ย สั่งลุยน็อกเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะมันมีผลต่อแต้มนะครับ
โอ
มีผลต่อแต้มเลยเลทเลย
้ อืม
เลยรุ่มร่ำไปหน่อยกาจะน็อกเขาอย่างเดียว
ครับผม แต่ยกสุดท้ายเนี่ย คือ
คือเห็นเห็นแล้วว่าน้องเอ่อน้องไตรเทพเขาก็อ่อนแล้วเราก็ต้องคือตามที่จริงอะมวยไม่น่าจะน็อกเขาแต่ว่าตามวิถีมวยคือมันมันมันถ้าถ้าชนะแค่คะแนนอะเรามีสิทธิ์ตกรอบครับ
อ่า เออ อ๋อนี่คือจุด
ต้องต้องตุนแต้มไปก่อนครับ
นี่คือจุดจุดที่ต้องทำให้น็อกให้ได้เพิ่มแต้ม
ใช่ครับ ครับผม
มวยรอบนี้สำคัญ
ใช่ครับก็เออเร่งตั้งแต่ยกแรกยกสองเห็นไหมว่าการน็อกคือถ้าถ้าคะแนนนี้เรามีสิทธิ์ตกรอบเลย
อ่า ครับผมครับผมเอาละครับ เข้า ตอนนี้ก็ถือว่าต้องไปวัดอีกคนหนึ่งก่อนเข้ารอบ
ครับอ่าเจ้าเพชรเอ่อเพชรธงชัยครับ
ครับเป็นไงบ้างครับพี่
ก็เพชรธงชัยเขาลอยลำเข้ารอบไปแล้ว
อ๋อ
แล้วระหว่างเรากับยอดไอคิวก็
เออ
หนึ่งคนจะต้องตีตั๋วตามไป
ที่ตั๋วตามไปนะ
ครับ
ต้องชนะสถานเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
งวดหน้า
งวดหน้าชนะสถานเดียวแพ้ก็ยังตกรอบครับ
โอ้โห เอาเอาเอาพี่วิทย์ฝากแฟนคลับติดตามหน่อยครับ ติดตามผมที่ติดตามเพชรสี่หมื่นเนี่ย็อะ
ครับก ฝากติดตามเจ้าเออกิริส ว.จักรวุฒิหรือว่าเพชรสี่หมื่นนะครับก็ไว้น่าจะเต็มที่แน่นอนนะครับ
ครับ ฮะ
เพื่อการันตีการเข้ารอบครับ
เอาละครับผมติดตามติดตามครับ ติดตามเชิญ
กลับสู่สนามนะครับ ติดตามความมันครับช็อตเด็ดภาพช้าครับหมัดขวาไตรเทพเนี่ยครับคืนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับเกลือจิ้มเกลือเลยครับเนี่ยครับแลกกันเรียกว่าเข้มข้นเร้าใจเลยครับเนี่ยครับถึงอาวุธแล้วครับศอกซ้ายครับของทาง
ที่จิมมี่ไฟแรงนั้นสั่งให้ตีศอกครับ โอ้โห จัดเต็มจริง ๆ ครับแม่โบกเลยครับ อาจารย์.